กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน ไม่มีมาตรฐาน MP3 ไอ้แผ่นผีมีขายเกลื่อน ขายจนเลื้อนมีทุกที่ทุกแห่งหน ตามตลาดหรือในห้างลามไปจน ที่ผู้คนไปมากมายงานดนตรี เห็นจนเอียนเอือมระอาเจอทุกวัน จะที่นั่นจะที่นี่หรือที่ไหน พี่ตำรวจกลับเดินผ่านไม่ใส่ใจ ปล่อยเลยไปทำตาบอดไม่สำคัญ ทีคนจนที่รู้เท่าไม่ถึงการ ทำหน้าบานสายตาดีจับทันควัน เขาไม่รู้แค่หาเงินวันต่อวัน ลูกเมียนั้นต้องพึ่งเขามองกันบ้าง กฎหมายห่วยมาตรฐานแสนหัว กลวยนั่นแหละฮะ <laughs> ไม่ได้ช่วย เอี้ยอะไรได้สักอย่าง สั่งคนจนให้ติดคุกหรือมึงว่าง หรือจะสร้างมาตรฐานระยำสาม